สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอ็นพาเพื่อนๆขับรถนะคะ เราขับรถผ่าพายุฝนเข้ามาค่ะ เรากำลังเดินทางค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูวิวไปกับแอนนะคะ ข้างสองข้างทางต้นไม้สีเขียวงามตามากค่ะ ช่วงนี้อากาศสดชื่นชุ่มฉ่ำกันค่ะ แอนอยากให้เพื่อนได้เห็นถนนที่เมืองไทยกันนะคะ แล้วก็เพื่อนๆได้เห็นเส้นทางจากเชียงใหม่ลำพูนแล้วก็ลำปางนะคะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะเพื่อนๆ ตั้งแต่เมื่อวานบ่ายมีพายุเข้า แล้วก็เมื่อเช้าก็ฝนยังตกอีก แล้วก็ยังตกตามมาตลอดเลยค่ะ ฝนแอนออกจากบ้านเชียงใหม่มา ฝนตกตลอดทางค่ะ กว่าจะอยู่จริงๆก็เกือบจะที่จังหวัดตากแล้วค่ะ อุ๊ย เพื่อนๆคอยดูให้ดีนะคะ ถ้าเห็นช้างแล้ว แปลว่าถึงลำปางแล้วค่ะตะกี้ใครเห็นช้างบ้างคะเพื่อนๆ
เรากำลังเดินทางกลับกรุงเทพนะคะ ตอนนี้ระหว่างทางฝนตกค่ะ ตลอดทางเลย ตอนนี้เรากำลังถึงตลาดทุ่งเกวียน ลำปางค่ะ
กว่าจะมาถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้ทางด่วนอุดรรัตยาค่ะ ตรงเข้าสู่กรุงเทพค่ะ แอนจะไม่ตรงไปที่รังสิตนะคะ ถึงตรงนี้พอลงมาค่ะ เป็นด่านศรีสมาน แล้วก็จะมาทะลุที่ดอนเมืองค่ะ เพื่อนๆสามารถทะลุออกไปออกตรงสนามบินดอนเมืองได้นะคะ ถนนเส้นนี้เรียกว่าถนนสงประภานะคะ เพื่อนๆ ช่วงนี้พาเพื่อนๆเที่ยวที่กรุงเทพนะคะ เพื่อนๆ อาจจะมีคลิปแถวๆกรุงเทพหลายๆอย่างหลายๆที่นะคะ เพื่อนๆ เอ๊ะ แล้วเพื่อนๆสงสัยว่าแอนมาทำอะไรช่วงนี้ แอนอยากจะชวนเพื่อนๆมาเลือกตั้งค่ะ ใครที่มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพนะคะ อยู่ที่ไหนรีบกลับมากรุงเทพนะคะ มาเลือกตั้งผู้ว่ากันค่ะ เพื่อที่เราจะช่วยกันเปลี่ยนกรุงเทพมหานคร ให้เป็นเมืองที่ทันสมัย เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกและยิ่งใหญ่ ให้ใครๆทั่วโลกอยากมาเที่ยวเมืองไทยกันค่ะ เพื่อนๆมาช่วยกันเปลี่ยนแปลงกรุงเทพนะคะ คุณเพื่อนรักใครชอบใครมากากบาทกันค่ะ รู้แล้วยังคะว่าทำไมแอนต้องฝ่าพายุฝนเข้ามา ตอนนี้เราทานข้าวกันค่ะเพื่อนๆ ร้านข้าวต้มหน้าปากซอยค่ะ อาหารน่าทานกันทั้งนั้นเลย เพื่อนๆ ใครหิวมั่งคะ ทานด้วยกันกับแอนนะคะ แอนก็มีหมูกรอบผัดผักกระเฉดไฟแดง ข้าวต้มกุ้ย แล้วก็ข้าวผัดกุ้งให้คุณสามี แล้วก็มีปลาทูต้มเค็มค่ะ แต่ว่าปลาทูต้มเค็มอ่ะ เขาต้มไม่นานเท่าไหร่ค่ะ ยังแข็งๆอยู่ ก็ยังไงกันก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเลือกตั้งผู้ว่ากันค่ะ แล้วก็ขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขค่ะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครอง สวัสดีค่ะ